สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว มีพระราชาพระองค์หนึ่ง พระนามว่าปเจตนะ ครั้งนั้น พระเจ้าปเจตนะ ได้รับสั่งกะนายช่างรถว่า ดูก่อนนายช่างรถผู้สหาย แต่นี้ไปอีกหกเดือน ฉันจักทำสงคราม ท่านสามารถจะทำล้อคู่ใหม่ของฉันได้ไหม นายช่างรถได้ทูลรับรองต่อพระเจ้าปเจตนะว่า ขอเดชะข้าพระองค์สามารถจะทำถวายได้ ครั้งนั้นแลนายช่างรถ ได้ทำล้อสำเร็จข้างหนึ่ง โดยหกเดือนหย่อนหกราตรี ครั้งนั้นแล พระเจ้าปเจตนะตรัสเรียกนายช่างรถมาถามว่า ดูก่อนนายช่างรถผู้สหาย แต่นี้ไปอีกหกวันฉันจักทำสงคราม ล้อคู่ใหม่สำเร็จแล้วหรือ นายช่างรถกราบทูลว่าขอเดชะ โดยหกเดือนหย่อนอยู่อีกหกราตรีนี้แล ล้อได้เสร็จไปแล้วข้างหนึ่ง พระเจ้าปเจตนะตรัสถามว่า ดูก่อนนายช่างรถผู้สหาย หกวันนี้ ท่านสามารถจะทำล้อข้างที่สองของฉันให้เสร็จได้หรือ นายช่างรถได้กราบทูลรับรองต่อพระเจ้าปเจตนะว่า ขอเดชะข้าพระองค์สามารถจะทำให้เสร็จได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแล นายช่างรถทำล้อข้างที่สองเสร็จโดยหกวันแล้ว นำเอาล้อคู่ใหม่เข้าไปเฝ้าพระเจ้าปเจตนะถึงที่ประทับ แล้วกราบทูลว่าขอเดชะล้อคู่ใหม่ของพระองค์นี้สำเร็จแล้ว พระเจ้าปเจตนะรับสั่งถามว่า ดูก่อนนายช่างรถผู้สหาย ล้อของท่านข้างที่เสร็จโดยหกเดือนหย่อนหกราตรี กับอีกข้างหนึ่งเสร็จโดยหกวันนี้ เหตุอะไรเป็นเครื่องทำให้แตกต่างกัน ฉันจะเห็นความแตกต่างของมันได้อย่างไร นายช่างรถกราบทูลว่าขอเดชะ ความแตกต่างของมันมีอยู่ขอพระองค์จงทรงทอดพระเนตรความแตกต่างกันของมัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นแลนายช่างรถ ยังล้อข้างที่เสร็จโดยหกวันให้หมุนไป ล้อนั้นเมื่อนายช่างรถหมุนไป ก็หมุนไปได้เท่าที่นายช่างรถหมุนไป แล้วหมุนเวียนล้มลงบนพื้นดิน นายช่างรถได้ยังล้อข้างที่เสร็จโดยหกเดือนหย่อนอยู่หกราตรีให้หมุนไป ล้อนั้นเมื่อนายช่างรถหมุนไป ก็หมุนไปได้เท่าที่นายช่างรถหมุนไป แล้วตั้งอยู่เหมือนอยู่ในเพลาฉะนั้น พระเจ้าปเจตนะตรัสถามว่าดูก่อนนายช่างรถผู้สหาย อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยล้อข้างที่เสร็จโดยหกวันนี้ เมื่อถูกท่านหมุนไปแล้ว จึงหมุนไปเพียงเท่าที่ท่านหมุนไปได้ แล้วหมุนเวียนล้มลงบนพื้นดิน ก็อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยล้อข้างที่เสร็จโดยหกเดือนหย่อนอยู่หกราตรีนี้ เมื่อท่านหมุนไปจึงหมุนไปเท่าที่ท่านหมุนไปได้ แล้วได้ตั้งอยู่เหมือนอยู่กับในเพลาฉะนั้น นายช่างรถกราบทูลว่าขอเดชะ กงก็ดีกำก็ดีดุมก็ดี ของล้อข้างที่เสร็จแล้วโดยหกวันนี้มันคดโค้งมีโทษมีรสฝาด เพราะกงก็ดีกำก็ดีดุมก็ดีคดโค้งมีโทษมีรสฝาด ฉะนั้น เมื่อข้าพระองค์หมุนไป จึงหมุนไปเท่าที่ข้าพระองค์หมุนไปแล้วหมุนเวียนล้มลงบนพื้นดิน ขอเดชะส่วนกงก็ดีกำก็ดีดุมก็ดี ของล้อข้างที่เสร็จโดยหกเดือน หย่อนอยู่อีกหกราตรีนี้ ไม่คดโค้งหมดโทษไม่มีรสฝาด ฉะนั้น เมื่อข้าพระองค์หมุนไป จึงหมุนไปได้เท่าที่ข้าพระองค์หมุนไป แล้วได้ตั้งอยู่เหมือนกับอยู่ในเพลา ฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ท่านทั้งหลายจะพึงคิดอย่างนี้ว่า สมัยนั้นคนอื่นได้เป็นนายช่างรถ แต่ข้อนี้ไม่ควรเห็นดังนั้น สมัยนั้นเราได้เป็นนายช่างรถ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคราวนั้น เราเป็นคนฉลาดในความคดโค้งแห่งไม้ ในโทษแห่งไม้ในรสฝาดแห่งไม้ แต่บัดนี้ เราเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉลาดในความคดโกงแห่งกายในโทษแห่งกายในรสฝาดแห่งกาย ฉลาดในความคดโกงแห่งวาจาในโทษแห่งวาจา ในรสฝาดแห่งวาจา ฉลาดในความคดโกงแห่งใจ ในโทษแห่งใจ ในรสฝาดแห่งใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง ไม่ละความคดโกงแห่งกายโทษแห่งกายรสฝาดแห่งกาย ไม่ละความคดโกงแห่งวาจาโทษแห่งวาจา รสฝาดแห่งวาจา ไม่ละความคดโกงแห่งใจโทษแห่งใจ รสฝาดแห่งใจ เขาได้พลัดตกไปจากธรรมวินัยนี้ เหมือนกับล้อข้างที่เสร็จโดยหกวันฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุหรือภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง ละความคดโกงแห่งกายโทษแห่งกายรสฝาดแห่งกาย ละความคดโกงแห่งวาจาโทษแห่งวาจา รสฝาดแห่งวาจา ละความคดโกงแห่งใจโทษแห่งใจ รสฝาดแห่งใจได้ เขาดำรงมั่นอยู่ในธรรมวินัยนี้ เหมือนกับล้อข้างที่เสร็จโดยหกเดือนหย่อนอยู่หกราตรีฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักละความคดโกงแห่งกายโทษแห่งกาย รสฝาดแห่งกาย จักละความคดโกงแห่งวาจาโทษแห่งวาจา รสฝาดแห่งวาจา จักละความคดโกงแห่งใจ โทษแห่งใจ รสฝาดแห่งใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล